กฎลับของคนที่ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบได้ในชีวิตของเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Richman หนึ่งศูนย์หนึ่ง พื้นที่ของคนที่อยากพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น ทั้งเรื่องความคิดความสัมพันธ์การเงินและจิตใจ ถ้าคุณกำลังมองหาคำตอบหรือแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนชีวิต เรามาฟังคลิปนี้ไปพร้อมกันครับ ทุกคนล้วนเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่า เราถูกเอาเปรียบ โดยที่ไม่สามารถพูดอะไรได้เลย บางครั้งเราก็ยอมเพราะไม่อยากมีปัญหา บางครั้งเราก็อดทน เพราะกลัวว่าจะเสียคนคนนั้นไป แต่ยิ่งยอมคนบางคนก็ยิ่งได้ใจ ยิ่งเงียบอีกฝ่ายก็ยิ่งเหยียบเราลงไปเรื่อยๆ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า คุณให้เขาทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าเลย ในคลิปนี้ ผมอยากจะพาคุณไปรู้จักกับเก้ากฎลับ ที่คนเข้มแข็งจริงๆ ใช้ปกป้องตัวเอง ไม่ให้ใครมาทำร้ายหรือเอาเปรียบได้ง่ายๆ กฎพวกนี้ ไม่ใช่กฎที่สอนให้คุณก้าวร้าว แต่เป็นกฎที่จะฝึกให้คุณเคารพตัวเอง และวางขอบเขตให้ชัด จนคนอื่นไม่กล้าข้ามเส้นของคุณ เพราะคนที่ไม่เคยถูกเอาเปรียบ เขาไม่ได้ดุไม่ได้ด่าไม่ได้แรง แต่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินออกมา เขารู้ว่าความเงียบที่ทรงพลังต้องเงียบยังไง และเขารู้ว่า ชีวิตที่ดีเริ่มจากการไม่ยอมให้ใครมาลดค่าของเราลง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม ถ้าคุณเคยเสียใจกับคำว่า ช่างมัน และถ้าคุณกำลังอยากเปลี่ยนตัวเองให้แกร่งขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนหัวใจให้แข็ง คลิปนี้คือของขวัญสำหรับคุณครับ เรามาเริ่มต้นไปด้วยกัน กับเก้ากฎลับของคนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ กฎลับข้อที่สอง วางขอบเขตให้ชัดตั้งแต่ต้นอย่ารอให้โดนล้ำเส้นแล้วค่อยพูด คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ มักจะเป็นคนที่รู้จักวางขอบเขตอย่างชัดเจน พวกเขาไม่ได้รอให้ปัญหาเกิด ไม่ได้รอให้ใครมาทำให้เสียความรู้สึกก่อน แล้วค่อยลุกขึ้นมาวางกฎใหม่ แต่พวกเขากำหนดเส้นชัดตั้งแต่แรก ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรยอมรับได้ และอะไรคือการล้ำเส้นที่เขาจะไม่ทน ลองจินตนาการถึงคนคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มงานใหม่ ในที่ทำงานมีคนชอบมาขอให้ช่วยงานนอกหน้าที่ ทีละนิดทีละหน่อย ในตอนแรกเขาเกรงใจกลัวจะดูไม่ให้ความร่วมมือ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขากลับรู้สึกว่าเขากำลังถูกเอาเปรียบโดยไม่รู้ตัว งานของตัวเองยังไม่เสร็จแต่กลับต้องช่วยคนอื่นแทบทุกวัน วันหนึ่งเขาตัดสินใจพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ ขอโทษนะครับวันนี้งานผมก็แน่นมาก เลยอาจจะช่วยไม่ได้เท่าไหร่ หลังจากวันนั้นคนที่เคยขอความช่วยเหลือแบบเกินขอบเขต เริ่มลดลง ไม่ใช่เพราะเขาใจร้าย แต่เพราะเขากำหนดขอบเขต ชัดเจนแล้วว่า เขาคือคนที่ไม่ใช่ใครจะยื่นอะไรมาก็ต้องรับเสมอ การวางขอบเขตไม่ใช่การทำตัวแข็งกร้าว แต่คือการเคารพตัวเองและสื่อสารให้คนอื่นรู้ว่าคุณก็มีชีวิต มีเวลาและมีความรับผิดชอบของตัวเอง ถ้าคุณไม่วางขอบเขตให้คนอื่นรู้ เขาก็จะค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง คุณอาจถูกกลืนไปโดยไม่รู้ตัว จำไว้นะครับว่า ขอบเขตของคุณเท่ากับความปลอดภัยของใจคุณ คนที่กล้าวางขอบเขตให้ตัวเอง คือคนที่กำลังสอนให้คนอื่นเคารพเขา กฎลับข้อที่สามใจแข็งพอจะพูดว่าไม่โดยไม่รู้สึกผิด คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ไม่ใช่คนที่ใจร้าย แต่คือคนที่กล้าปฏิเสธ สิ่งที่ไม่เหมาะสม คำว่าไม่เป็นคำสั้นๆที่หลายคนพูดไม่ออก เพราะกลัวว่าจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ กลัวเสียภาพลักษณ์กลัวว่าเราจะดูเป็นคนไม่มีน้ำใจ แต่ความจริงแล้วคนที่พูดว่าไม่เป็นคือคนที่รู้จักปกป้องพลังชีวิตของตัวเอง คนที่พูดว่าไม่เป็น คือคนที่แยกแยะได้ว่าเรื่องไหนควรให้เรื่องไหนควรถอย ลองฟังเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานในร้านอาหาร เธอเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานมักขอให้สลับเวรบ่อยๆ ขอให้ช่วยงานนอกเวลาแทบทุกอาทิตย์ เธอเกรงใจ กลัวว่าเพื่อนจะไม่ชอบ เธอยอมมาหลายครั้งจนกลายเป็นเรื่องปกติ วันหนึ่งเธอเหนื่อยจนรู้สึกว่าร่างกายฉันไม่ไหวแล้ว เธอตัดสินใจพูดอย่างสุภาพ ขอโทษนะวันนี้คงช่วยไม่ได้จริงๆฉันอยากพักบ้าง คำว่าไม่ครั้งนั้นทำให้เธอได้คืนเวลาพักของตัวเอง ได้คืนความเป็นตัวเองและคนรอบตัวก็เริ่มรู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่จะยอมเสมอไป ความกล้าในการพูดว่าไม่ คือเครื่องมือปกป้องความสุขของเรา อย่ากลัวที่จะถูกมองว่าเป็นคนแย่ เพราะความจริงคือ คนที่พูดตรงอย่างนุ่มนวล น่าคบยิ่งกว่าคนที่ยิ้มให้ตลอด แต่ข้างในรู้สึกอึดอัดจนแทบจะระเบิด จำไว้นะครับ คำว่าไม่อาจทำให้คุณเสียใจในช่วงสั้นๆ แต่จะช่วยให้คุณไม่เสียใจไปทั้งชีวิต กล้าปฏิเสธในวันนี้ดีกว่ายอมทุกอย่างแล้วมานั่งเสียใจในวันหน้า กฎลับข้อที่สี่มีสติไวต่อพฤติกรรมแฝงไม่ใช่แค่คำพูดที่ได้ยิน คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ ไม่ใช่เพราะเขาฉลาดกว่าทุกคน แต่เพราะเขามีสติและจับสัญญาณได้เร็วว่าใครกำลังจะเอาเปรียบเขาอยู่ บางคนชอบพูดดีต่อหน้า แต่แอบกระทำน่าเกลียดลับหลัง บางคนเหมือนจะช่วยเหลือ แต่สุดท้ายใช้เราเป็นเครื่องมือไปสู่เป้าหมายของเขา คนที่เอาตัวรอดเก่ง ไม่ใช่คนที่ฟังเก่งอย่างเดียว แต่เป็นคนที่อ่านพฤติกรรมแฝงได้แม่นยำ เขารู้ว่าคนที่พูดชมเราบ่อยๆ อาจไม่ได้ชื่นชมจริง แต่กำลังปั้นให้เราหลงตัวเองแล้วใช้ประโยชน์จากเรา เขารู้ว่าคนที่ขอความช่วยเหลือแบบอ้อมๆบ่อยๆ แต่ไม่เคยช่วยตอบคือคนที่กำลังฝึกให้เราเป็นทาสโดยที่เราไม่รู้ตัว เขาสังเกตจากสิ่งเล็กๆ เช่นเวลาคุยกันแล้วอีกฝ่ายไม่สบตา น้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเมื่อพูดถึงเงิน หรือการหลบเลี่ยงเวลาที่พูดถึงความรับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้คือพฤติกรรมแฝงที่บอกได้ชัดกว่าคำพูดเสียอีก เพราะคำพูดมันโกหกได้ แต่นิสัยมันแสดงออกมาเสมอโดยไม่รู้ตัว ยิ่งเราฝึกให้ใจนิ่งและไม่รีบเชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน เราจะยิ่งเห็นภาพชัดว่าใครจริงใจ และใครแค่เข้ามาหาผลประโยชน์ จำไว้นะครับว่า อย่าดูคนแค่จากคำพูด ให้ดูจากวิธีที่เขาปฏิบัติต่อเราอย่างต่อเนื่อง คนที่จับพฤติกรรมแฝงได้ไว จะไม่ตกเป็นเหยื่อของใครง่ายๆ เพราะเขารู้ก่อนคนอื่นเสมอ และเมื่อรู้เร็วก็ถอยเร็วหรือรับมือทันก่อนจะสายเกินไป ฟังคำพูดให้พอเข้าใจ แต่ให้เชื่อพฤติกรรมที่เขาทำ กฎลับข้อที่ห้ามีหลักคิดเป็นของตัวเองไม่ไหลตามแรงบีบจากคนอื่น คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้มักไม่ใช่คนที่เสียงดัง หรือคนที่พูดเก่งแต่คือคนที่มีจุดยืน จุดยืนคือหลักคิดที่ชัดเจนในใจ ว่าอะไรที่เรายอมได้อะไรที่เรายอมไม่ได้ อะไรคือสิ่งที่เราทำไปแล้วไม่รู้สึกผิดกับตัวเองในภายหลัง ในชีวิตจริง คุณจะเจอคนมากมายที่พยายามบีบให้คุณยอม บางคนใช้คำพูดบางคนใช้น้ำตาบางคนใช้ความสงสาร และบางคนใช้คำว่าเพื่อน หรือครอบครัวมากดดันให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ ถ้าคุณไม่มีหลักยึดในใจ คุณจะโดนลากไปตามทางของคนอื่นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณจะลืมแม้แต่ความต้องการของตัวเอง คนที่มีจุดยืนไม่ใช่คนที่ดื้อดึง แต่คือคนที่ไตร่ตรองอย่างมีสติ และกล้าพูดว่า ขอบคุณที่ชวนแต่ผมขอปฏิเสธ ผมเข้าใจคุณนะแต่ผมมีเหตุผลของผม ผมไม่ถนัดเรื่องนี้และไม่อยากฝืนตัวเอง คำพูดแบบนี้ ดูเหมือนเย็นชาในสายตาบางคนแต่คือการให้เกียรติตัวเอง และไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างของใคร เพราะคนที่เอาเปรียบคุณได้มักจะเล็งจากจุดที่คุณไม่มีหลัก เขาจะใช้คำว่า แค่นี้เอง เพื่อนกันไม่ช่วยหน่อยหรือ หรือทำให้หน่อยไม่ได้หรือ แต่ถ้าคุณตอบกลับด้วยเหตุผลชัด เขาจะถอยและเริ่มมองว่าคุณไม่ใช่คนที่ใครจะมาหว่านล้อมได้ง่ายๆ จำไว้นะครับว่า คนที่ไม่มีหลักยึดในใจ ย่อมกลายเป็นทาสของคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่า ยิ่งคุณมีหลักคิดเป็นของตัวเอง คุณจะยิ่งดูมีพลัง แม้คุณจะพูดเบาๆ แต่คำพูดของคุณจะหนักแน่น และคนจะไม่กล้าเอาเปรียบคุณอีก จุดยืนที่ชัดคือกรอบป้องกันไม่ให้ใครลากเราไปทางที่เราไม่อยากไป กฎลับข้อที่ หก รู้จักตั้งขอบเขต ให้ชัดตั้งแต่วันแรกที่มีปฏิสัมพันธ์ คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ เขาไม่ได้ใจร้ายเขาแค่ ไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาล้ำเส้นตั้งแต่แรก หนึ่งในความผิดพลาดที่ทำให้เราถูกเอาเปรียบบ่อยๆ คือการเงียบในวันที่อีกฝ่ายเริ่มแสดงพฤติกรรมเกินเลยเล็กๆ เราไม่พูดเพราะคิดว่าไม่เป็นไร เพราะเกรงใจหรือเพราะกลัวเขาจะไม่ชอบเรา แต่การเงียบในวันแรก จะกลายเป็นการอนุญาตโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่งเรากลายเป็นคนที่โดนล้ำเส้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ไม่รู้จะแก้ยังไง คนที่รู้จักปกป้องตัวเองจะมีขอบเขตที่ชัดเจน เขาจะไม่รอให้สถานการณ์แย่แล้วค่อยพูด แต่จะสื่อสารตั้งแต่ต้นว่า ผมช่วยได้นะแต่ไม่ตลอดเวลานะครับ เรื่องนี้ผมไม่สะดวกจริงๆ ผมไม่โอเคเวลามีใครเข้ามายุ่งกับของส่วนตัว ฟังดูเป็นคำพูดเรียบๆ แต่มันคือการกำหนดขอบเขตอย่างนุ่มนวล ที่ทำให้คนรอบข้างรู้ว่า คุณไม่ใช่คนที่ใครจะเข้ามารุกล้ำได้ง่ายๆ ลองดูตัวอย่างของพนักงานใหม่ที่เข้าไปทำงานในออฟฟิศ เขาถูกชวนให้ออกเงินเลี้ยงทั้งแผนกตั้งแต่สัปดาห์แรก ด้วยข้ออ้างว่าธรรมเนียมของทีมเราเป็นแบบนี้ เขายิ้มและพูดว่า ผมยินดีแชร์ค่าอาหารนะครับ แต่คงต้องตามความเหมาะสม เพราะผมยังเพิ่งเริ่มต้นงาน ประโยคเดียวสั้นๆ แต่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่จะแค่ยอมเพราะความเกรงใจ และนั่นทำให้ไม่มีใครกล้ามาใช้ธรรมเนียมบังหน้าเพื่อกดดันเขาอีก จำไว้นะครับ ขอบเขตที่เรากำหนดด้วยตัวเอง จะกลายเป็นเส้นแบ่งความเคารพ ระหว่างเรากับคนอื่น ถ้าเราไม่ขีดเส้นคนอื่นจะขีดให้ และเส้นนั้นมักจะเอียงเข้าหาผลประโยชน์ของเขาเสมอ คนที่มีขอบเขตชัดเจนจะไม่มีใครล้ำเส้นเขาได้ กฎลับข้อที่ เจ็ด อย่าให้ความกลัวทำให้คุณยอมสิ่งที่คุณไม่โอเค เบื้องหลังของการยอมให้คนอื่นเอาเปรียบ มักไม่ใช่เพราะเราใจดี แต่มาจากความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ กลัวว่าเขาจะไม่รัก กลัวว่าเขาจะไม่พอใจ กลัวว่าเขาจะมองว่าเราเป็นคนไม่ดี หรือแม้แต่กลัวว่าเราจะดูเป็นคนเรื่องมาก และนั่นแหละครับ คือรูรั่วทางจิตใจที่ทำให้คุณโดนเอาเปรียบซ้ำๆ คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยกลัว แต่เพราะเขาไม่ยอมให้ความกลัวมากำหนดการตัดสินใจ เขารู้ดีว่า บางครั้งการปฏิเสธอาจทำให้คนไม่ชอบ แต่การยอมสิ่งที่ตัวเองไม่โอเค มันคือการไถ่รถตัวเองมากกว่า เขาเลือกที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง มากกว่าภาพลักษณ์ที่ต้องดูดีในสายตาคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น มีเพื่อนคนหนึ่งมาขอยืมเงินอีกแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่คืน เขารู้สึกอึดอัดไม่อยากให้ แต่ในใจก็มีเสียงว่า ให้ไปเถอะเดี๋ยวจะเสียเพื่อน เขาเลือกจะเงียบ สุดท้ายก็ให้ไปอีก ทั้งที่ใจไม่เต็มใจเลย ซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นเหมือนเดิม เพื่อนไม่คืนและความรู้สึกเสียศักดิ์ศรีก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเขากล้าเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น กล้าพูดว่าเราช่วยเท่าที่ทำได้แต่ตอนนี้เราไม่สะดวก แม้จะรู้ว่าเพื่อนอาจจะไม่พอใจ แต่นั่นคือการยืนยันกับตัวเองว่า เราไม่ได้กลัวจนยอมเสียความเป็นตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่กลัวการถูกเกลียด จะไม่มีวันกล้าใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่ จงอย่ากลัวการที่ใครจะไม่ชอบคุณ เพราะถ้าความสัมพันธ์นั้นต้องแลกมาด้วยการยอมถูกเอาเปรียบ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรรักษาไว้ตั้งแต่แรก อย่าให้ความกลัวทำให้คุณยอมเป็นเหยื่อ ทั้งที่คุณควรเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง กฎลับข้อที่ แปด อย่าโต้กลับทันทีแต่อ่านเกมให้ขาดก่อนลงมือ บางครั้งการถูกเอาเปรียบมันไม่ได้มาในรูปแบบแรงๆ แต่มาแบบแหลมแหลมแหลมพอให้เจ็บ แต่ไม่พอให้คุณตอบกลับโดยไม่เสียภาพ คนเจ้าเล่ห์จะไม่เข้ามาเล่นแรง แต่เขาจะหย่อนคำพูดนิดๆ หรือขอความช่วยเหลือเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร เพื่อดูว่าคุณยอมได้แค่ไหน และเมื่อคุณโต้ตอบเร็วเกินไป ด้วยอารมณ์หรือความรู้สึกว่าต้องตอบโต้เดี๋ยวนี้ คุณจะตกเป็นคนผิด หรือดูเป็นคนขี้โมโหทันที แต่คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ เขาไม่เคยรีบโต้ตอบ เขาไม่ใช่คนเงียบเพราะกลัว แต่เขาเลือกที่จะนิ่งเพื่อประเมินเกม เขารู้ว่าการที่ใครสักคนพูดจาแดกดัน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลงไปเล่นในเกมนั้นทันที เขารู้ว่าหากอีกฝ่ายกำลังหาวิธีตัดแต้มเขา การโต้กลับทันทีคือการยื่นแต้มให้ฝ่ายตรงข้ามโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น คุณอยู่ในที่ประชุมแล้วมีคนพูดขัดขึ้นมาว่า อ๋อโปรเจกต์นี้น่าเหรอเดี๋ยวก็จบแบบเดิมนั่นแหละ ถ้าคุณสวนกลับด้วยอารมณ์ทันทีว่า คุณหมายความว่าไง คุณจะกลายเป็นคนขี้วีน ทั้งที่อีกฝ่ายตั้งใจหาเรื่องก่อน แต่ถ้าคุณเพียงแค่ยิ้มมุมปากแล้วเงียบ ปล่อยให้ความไม่มืออาชีพของเขาแสดงออกไปเอง คุณจะยังคงเป็นคนที่ดูแข็งแรง และยังมีพลังควบคุมสถานการณ์อยู่ เพราะอย่าลืมนะครับว่า คนที่ตอบโต้ทุกอย่างทันที จะถูกชักจูงอารมณ์ได้ง่ายที่สุด แต่คนที่เลือกจะไม่ตอบในจังหวะที่เขายังไม่แน่ใจ จะเป็นคนที่ควบคุมเกมได้ดีกว่าเสมอ บางครั้งการนิ่งคือการบอกว่า ฉันเห็นเกมของเธอแล้ว และฉันจะไม่ตกลงไปง่ายๆ คนแข็งแกร่งไม่ได้ชนะด้วยคำพูด แต่ชนะด้วยการควบคุมอารมณ์ กฎลับข้อที่ เก้า จงให้คุณค่ากับตัวเองมาก พอจนไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีกับคำว่ายอมยอมไปเถอะ หนึ่งในเหตุผลที่หลายคนถูกเอาเปรียบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไร แต่เพราะเขาไม่เห็นค่าตัวเองมากพอ ที่จะลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง หลายครั้งที่เราเลือกจะเงียบ เลือกจะยอม เลือกจะไม่พูดอะไร เพียงเพราะไม่อยากมีเรื่อง หรือคิดว่าก็ยอมยอมไปเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ปัญหาคือมันไม่ผ่านไปมันวนกลับมา และครั้งต่อไปมันจะหนักขึ้นกว่าเดิมเสมอ คนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ คือคนที่กล้าบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่ามากเกินกว่าจะปล่อยให้ใครดูแคลน แม้ว่าการลุกขึ้นมาปฏิเสธ จะทำให้สถานการณ์ไม่ราบรื่นในตอนแรก แต่เขาเลือกศักดิ์ศรีมากกว่าความสบายชั่วคราว เขารู้ดีว่าคำว่ายอมยอมไปเถอะ มันอาจทำให้เรารอดจากความวุ่นวายในวันนี้ แต่วันพรุ่งนี้เราจะกลายเป็นเหยื่อที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกคนที่จ้องจะเอาเปรียบ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณทำงานอยู่ในองค์กร แล้วคุณถูกสั่งให้ทำงานนอกเวลาทุกวัน โดยไม่มีค่าล่วงเวลา แล้วคุณไม่พูดอะไรเลย หวังว่าเขาจะเห็นใจ แต่เวลาผ่านไปเขากลับคิดว่า คุณโอเคอยู่แล้ว และสั่งหนักขึ้นเรื่อยๆ การเงียบในวันนั้น กลายเป็นกับดักที่คุณวางไว้ให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว ต่างจากคนที่พูดอย่างสุภาพแต่ชัดเจนว่า ขออภัยครับงานนอกเวลาเกินสองวันต่อสัปดาห์อาจส่งผลกับประสิทธิภาพผมโดยรวม หากจำเป็นผมยินดีทำแต่รบกวน ขอให้มีการจัดการเวลาให้เหมาะสมครับ นั่นแหละครับ เขายังดูเป็นมืออาชีพ แต่เขาก็ไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีเพื่อความสบายปลอมๆ อย่าลืมนะครับ คนที่เห็นค่าตัวเองต่ำ จะยอมทุกอย่างเพื่อรักษาความสงบ แต่คนที่ให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง จะเลือกสงบแบบมีขอบเขต และยอมมีเรื่องถ้ามันหมายถึงการรักษาความเคารพต่อตัวเอง คนที่เห็นคุณค่าตัวเองจะไม่มีวันยอมให้ใครลดค่าของเขาไม่ว่าจะด้วยข้ออ้างแบบไหนก็ตาม ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังมาจนถึงข้อสุดท้าย หวังว่าเก้ากฎลับของคนที่ไม่มีใครเอาเปรียบได้ จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น กล้าปกป้องขอบเขตของตัวเอง และใช้ชีวิตโดยไม่ต้องยอมอะไรที่คุณไม่โอเคอีกต่อไป หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ The Richman หนึ่งศูนย์หนึ่ง และแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้รับรู้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่จะพาคุณพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ จำไว้นะครับ อย่าให้ใครมาลดค่าคุณ ถ้าคุณยังเห็นค่าตัวเองอยู่ สวัสดีครับ